สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำซอสสำหรับผัดกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำซอสสำหรับผัดนะคะ มีซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันหอย ซอสปรุงรส และน้ำพริกเผานะคะ สัดส่วนตามนี้เลยค่ะ ถ้าทำปริมาณนี้นะคะ ถ้าผัดเนื้อไก่มากกว่านี้ก็เพิ่มสัดส่วนเอานะคะ หรือว่าใช้วิธีชิมเอาก็ได้ค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่ตวงไว้นะคะ ลงในชามผสม และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำพริกเผาละลายนะคะ เตรียมน้ำซอสเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อสัตว์กันค่ะ ในส่วนของเนื้อสัตว์จะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นหมูเป็นอะไร ก็ดูว่ามันเข้ากันหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นอกไก่นะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ 15 นาทีก่อนเอาไก่ไปทอดนะคะ หมักด้วยน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ววางพักไว้นะคะ สักประมาณ 15 นาทีก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นในส่วนของผักก่อนนะคะ ที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นพริก3สีค่ะ หั่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะค่ะ พอดีคำค่ะ เอาไส้ส่วนนิ่มๆออกนะคะ เพราะตรงนี้ใส่ไปไม่อร่อยอะค่ะ ไม่กรอบ ปริมาณตามชอบนะคะ ใส่ครบ3สีเลยก็ผัดออกมาสีจะสวยค่ะ มีไม่ครบก็ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาหอมใหญ่มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน หั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะคะ วันนี้เรามีพุทราจีนใส่ด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติสีสันนะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็ใช้รากบัวค่ะ ใส่ทั้งลูกมันก็ใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวเราหั่นสักครึ่งหนึ่ง น่าจะกำลังดี สี่ส่วนเลยดีกว่า เตรียมหั่นเครื่องเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีทำกันค่ะ มาทอดเม็ดมะม่วงกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ทอดเผื่อไว้ทานด้วยค่ะ ไม่ได้ใส่หมดนี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดมะม่วงจะไหม้นะคะ สีประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าจะมีความร้อนอยู่ในเม็ดมะม่วงอีกนาน เดี๋ยวจะสุกเกินไป ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ทอดพริกต่อได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเม็ดมะม่วงเอาไปพักก่อน ทอดพริกต่อก่อนค่ะ พริกกรอบแล้วตักขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทอดไก่กันค่ะ นี้เราจะเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เคล้ากันพอประมาณนะคะ ให้แค่พอติดเนื้อไก่อะค่ะ แล้วก็รอน้ำมันร้อนก็ลงไปทอดได้เลย ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ไม่ให้มันเกาะกัน กระจายกระจาย คอยพลิกกลับด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้เพราะว่าไก่สุกเร็ว ทอดพอเหลืองเดี๋ยวก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เนื้อไก่สุกแล้วเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาผัดกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปก่อน กระเทียมหอมแล้วใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ผัดหอมใหญ่ให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่พุทราจีนลงไปให้เขาคลายตัว เพราะว่าพุทราจีนอันนี้แช่ตู้เย็นไว้จะแข็งนิดนึง เดี๋ยวจะผัดให้เขาคลายตัวก่อนค่ะ ใส่พริกหวานตามลงไปนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดพอให้เขาสุกหน่อยๆ เดี๋ยวผักจะสลด เพราะว่าปกติแล้วพริกหวานจะทานสดๆก็ได้ค่ะ ผัดพอให้น้ำมันเคลือบอะค่ะ ใส่ซอสที่เราเตรียมผสมไว้ก่อนนะคะ ลงไป ผัดพอให้น้ำซอสเคลือบผักให้ขึ้นเงานะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ เนื้อไก่ที่เราทอดไว้นะคะ เร่งไฟขึ้นนิดนึง สีสวยน่ารับประทานไหมคะเนี่ย น่าทานมากเลย กลิ่นหอม ลองชิมรสดูนะคะ เพราะว่าผัดประมาณนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้ว ลองชิมดูว่าโอเคไหม รสเข้มข้นมากเลยค่ะ ชิมได้ที่แล้วใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ผัดแค่พอให้ต้นหอมสลดอะค่ะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่พริกแห้งที่เราทอดไว้นะคะ โห สีน่ารับประทานมากเลยค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงค่ะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปตักใส่จานกันค่ะ สีสวยน่ารับประทานไหมคะ ทานเล่นก็ได้นะคะ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ เสร็จแล้วน่ารับประทานไหมคะ ลองมาชิมกันดูหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ ชิมอะไรดี เนื้อไก่ดีกว่ามั้งคะ เนื้อไก่กับเม็ดมะม่วง อร่อยมากเลยค่ะ ทำเองอร่อยเองนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ผักมีไม่ครบตามนี้ก็ทำได้นะคะ ใช้น้ำซอสประมาณนี้ค่ะ รสชาติออกมากำลังดีเลยค่ะ ถ้าทำให้เด็กทานอาจจะไม่ต้องใส่น้ำพริกเผาก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ใส่ไปก็ไม่เผ็ดนะคะ ลองทำดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ